ลูกปีโป้ ไหน Hi สวัสดีค่ะทุกคนพิมพ์เองนะคะ เป็นคลิปที่เราโคตรจะตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลอง เออ คือเราจะมาทำการทดลองนะคะ ตามคลิปใน TikTok นะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าณตอนนี้เนี่ย TikTok มาแรงมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีคลิปแบบเป็นการทดลองที่เราอะไม่เชื่อเว้ย คือเราไม่เชื่อว่ามันอะจะเป็นจริงนะคะ คือบางอย่างมันก็จริงใช่ไหม บางอย่างมันก็หลอกนะคะ นั่นแหละ แล้วเราก็เลยแบบไม่เชื่อไง ก็เลยจะมาทำการทดลองด้วยตัวเองภายในวันนี้ ซึ่ง จะให้มาทำแบบนี้มันก็แบบดูเหมือนไม่ใช่นักทดลองใช่ไหม เพราะวันนี้นะคะเราจะกลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ ก็วันนี้นะคะ เราก็เลยเตรียมแมสมานะคะ ไม่มีอะไรหรอก เออ ไม่ได้จะใส่อะไรนะคะ ให้มันดูแบบเหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่สุดนะคะ เพราะว่าใบหน้าของเราเนี่ย มันก็เหมือนอยู่แล้วนะคะเอาจริงๆนั่นแหละ ก็เลยเตรียมแมสมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กันให้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์คนสวย จึนๆเดี๋ยว ใส่แล้วเหงื่อแตกอะ ไม่ใส่เลยมะ อย่างนี้ได้ไหมเออ อย่างนี้ก็ได้นะ นั่นแหละทุกคน เราจะขึ้นคลิปให้ดูก่อน ปั๊บ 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 <laughs> เออ นั่นแหละ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไป เอาของมาทำกันเลยดีกว่า อืม อืม ไปสิ <laughs> ไปสิจ้ะ ไป เออ ทุกคนเรามาเริ่มกันที่คลิปแรกกันเลยนะ เดี๋ยวขึ้นคลิปให้ดู ป้าบ คลิปที่เอาสบู่ก้อนนี่แหละมาผ่าเว้ย แล้วก็เอาหนังยางนะคะ มารัดนะ แล้วก็เอาแช่ลงไปในน้ำเว้ย เขาบอกว่าถ้าเราแช่ลงไปในน้ำนะคะ แล้วก็รอเวลาเนี่ย มันจะได้สบู่เหมือนก้อนเดิม คือมันจะกลับมาติดกันเหมือนเดิม ความอยากรู้อยากเห็นของเรานะคะ เราก็เลยจะมาทำการทดลองภายในวันนี้นะคะ จากนั้นใช่ปะ เขาบอกว่าให้เราไปผ่าใช่ไหม
แรบแรบแรบ เออ
ทุกคนพอมันเป็นก้อนสบู่ที่หักครึ่งอย่างนี้แล้วใช่ปะเราก็มาผูกหนังยาง เออ นั่นแหละ สองนาทีบอกเลยโคตรเสียเวลา เอาเป็นกล่องนี้ดีกว่า เห็นกันยัง เห็นกันชัดแล้วนะ ว่าแบบ มันแช่อยู่ในนี้นะคะ ฝาอย่างนี้ หกโมงสิบสามนาทีนะคะ เราเนี่ยก็จะแช่ไปประมาณชั่วโมงนึงนะ คือจากที่เราไปดูมาเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะคะว่ากี่นาทีนะ ก็เป็นว่าชั่วโมงนึงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวหนึ่งทุ่มสิบสามนาทีเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก่อนที่จะไปทำการทดลองอันอื่นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูสบู่ของเรากันก่อนนะคะ คือสบู่ของเราเนี่ยแช่ไว้ครบหนึ่งชั่วโมงเต็มแล้วนะคะ ตอนที่ทำเนี่ยมันหกโมงสิบสามนาทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยหนึ่งทุ่มสิบห้านาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ดูนะคะว่าเออหนึ่งทุ่มสิบห้าแล้วนะ นั่นแหละ และแล้วเราก็ถึงเวลามาดูเจ้าน้องสบู่ของเราแล้วนะคะว่ามันจะเป็นอีหยังดา นี่คือน้องสบู่ที่ยังแช่อยู่ในน้ำนะคะ มันต้องติดถูกปะ เพราะมันถูกรัดจากหนังยางเว้ยทุกคน พอมันถูกรัดจากหนังยางเนี่ยมันทำให้ก้อนทั้งสองอย่างที่มันแยกออกจากกันเนี่ยมันประกบเข้าด้วยกันนะคะ แล้วมันก็มีน้ำเป็นเหมือนกาว เปรียบมันเสมือนกาวนะคะ ที่มันทำให้มันแบบมันติดมันลบรอยแยกนะคะ แต่ดำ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 โดนแช่น้ำเป็นเวลานานนะคะ แค่จับเนี่ยคือเนื้อมันก็หลุดออกมา
เดี๋ยวพิมจะแกะหนังยางออก โอ้โห ดูเนื้อสบู่ดิทุกคน โอ้โห โอ้ อ่ะถามว่ามันติดไหมนะ คือมันก็ติดนะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมเวลาหักอ่ะ เนี่ย อันนี้คือหักให้ดูแล้วนะ แต่ไม่กล้าหักเยอะนะคะ เพราะว่ามันยังติดแบบไม่ไม่สนิท
life hack อันที่สองนะคะ ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าปีโป้เนี่ยมันมีลูกด้วยหรอ คือหลายๆคนเนี่ยคงอาจจะเคยกินปีโป้กัน ไม่คงอาจแหละ คงจะเคยกินกันทุกคนนะคะ นั่นก็คือปีโป้นี้เลย ซึ่ง hack นี้เนี่ยมันก็คือการที่เรามาผ่าดูนะคะ แล้วข้างในเนี่ยเราเจอลูกปีโป้เว้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปไว้ให้ตรงนี้นะคะ แล้วใครเคยเจอลูกปีโป้บ้าง เราเนี่ยตั้งแต่เคยกินปีโป้มานะคะ ไม่เคยเจอลูกปีโป้เว้ย วันนี้นะคะ ก็เลยจะมาทำการทดลองนะคะ จานมา ปีโป้มา บีบกันค่ะ นี่ รึบอย่างนี้มาค่ะ บีบใส่กัน เริบอย่างนี้ใช่ไหมหนึบหนับมาก เขาให้เราผ่านะคะ จากในคลิปเนี่ยคือเราจะใช้มีดในการผ่า ให้พร้อมกันทั้งสองอันนะคะ อ้าว อ้าว ทำไมเป็นงี้อะเออ คือมันจะอยู่ตรงเนี้ย ไหนวะ ไหนอะมันหลอกเราอีกแล้วเว้ย ไหนลูกปีโป้ ไหน หลอกให้เราไปซื้อปีโป้มาแล้วก็มาทำใช่ปะหลายคนที่มาคอมเมนต์กันเนี่ย พิมพ์ก็ไม่รู้ว่าเจอกันจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าถ้าเจอกันจริงเนี่ย ก็ช่วยบอกกันหน่อยนะคะอาจจะต้องเสี่ยงดวงเอาป้าว่าแบบลูกปีโป้มันจะอยู่ในถุงไหนอะไรอย่างเงี้ย life hack อันต่อไปนะคะ เป็นอันที่เราเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ ที่จะมาทำนะคะ เพราะว่ามันเป็น life hack ที่เราอ่ะจะมาทำกล้วยยืดเว้ย ทุกคนลองนึกภาพดูนะคะว่าคนเราเนี่ยเราสามารถที่จะทำของเล่นเล่นเองที่บ้านได้เว้ยด้วยแบบของไม่กี่อย่าง ของไม่กี่อย่างที่สามารถทำให้กล้วยมันยืดออกจากกันได้นะคะ นั่นแหละ แล้วของชิ้นนั้นนะคะ ก็คือการนำเอากล้วยมาผสมกับครีม มาผสมกับน้ำยาปรับผ้านุ่ม โซดา น้ำแล้วออกมาเป็นกล้วยยืดทุกคน กล้วยที่เราไปสรรหาซื้อมาทุกคน กล้วยน่ารักมาก คือแบบลูกกระจิ๋วหลิวมากอ่ะ เออต่อกันเลยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราเอากล้วยใส่เข้าไปในถ้วยแล้วนะ เราก็จะมาใช้ครีมนะคะ ทากล้วยกันใช่ไหมครีมทากล้วยกัน อย่างนี้ แล้วเราก็ทาใช่ปะ ทากล้วยไปเว้ย อ่า ทาให้มันทั่วๆนะ นี่เว้ย พอเราทาครีมทั่วแล้วใช่ปะ เราก็จะใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ อ่า ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม ประมาณนี้ โซดา อ่า ใส่น้ำ อ่า เขาบอกว่าให้เราเนี่ยทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แล้วมาดูกันอีกทีนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ทุกคนคิดว่าเราจะได้กล้วยยืดปะ หรือแบบจะเป็นแบบกล้วยเน่าๆหรืออะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารอดูในวันพรุ่งนี้กันนะคะ life hack อันต่อไปนะคะ ก็คือ life hack ที่เราเนี่ยจะมาชาร์จโทรศัพท์ด้วยขนมปังกันนะคะ พิมพ์เนี่ยเพิ่งไปดูมาหลายๆคลิปเลยนะคะ ส่วนมากเนี่ยเขาจะชาร์จกับพวกแบบเหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญบาทอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม แต่คลิปนี้ที่เรามาทำนะคะ นั่นก็คือการชาร์จโทรศัพท์จากขนมปังนะคะ จากคลิปที่เราขึ้นให้ดูในตรงนี้นะคะ นั่นก็คือเขาเนี่ยจะเอาขนมปังมาวางไว้เว้ย แล้วก็เอาไข่สองฟองอะมาวางไว้ข้างๆใช่ปะ เราใช้ถ่านนะคะ มาวางไว้แบบสี่จุด เออ แล้วเราก็ชาร์จโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน ขนมปังที่เราเตรียมมานะคะ ไข่เว้ย จากที่ไปดูมาเนี่ยเขาวางไข่ประมาณนี้นะทุกคน อ่า วางฐานไว้จุดนี้นะคะ หนึ่งมุม เราต้องหันด้านเดียวกันเข้าเว้ย ที่ไปดูมาเนี่ยเขาใช้ทั้งหมดสี่อันนะ อย่างนี้ทุกคน แล้วเราก็มาชาร์จโทรศัพท์กัน อันนี้เนี่ยเป็นสายชาร์จของ iPhone นะคะ เราจะจิ้มเข้าไปในขนมปังเว้ย เราก็จะมาดูกันนะคะว่าเราจะชาร์จเข้าหรือเปล่านะคะ ทุกคนดู หน้าจอที่ดับสนิท เดี๋ยวเราจะจับสายไปด้วยนะคะ อย่างนี้นะ แล้วก็จะมาดูกันนะคะ ว่ามันเข้าไหมนะ โอ้ยทุกคน ไม่มีเฟลมากๆ แล้วก็เอาจริงๆก็ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าก็จะมาทำให้ทุกคนดูนั่นแหละว่าเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงหรือเปล่า life hack อันต่อไปเนี่ยเราจะมาทำกับโอริโอกันนะคะ โอริโอของเรานะคะ คือว่าจากที่เราไปดูคลิปนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นคลิปที่เขาเนี่ยเอาโอริโอไปใส่ในตู้ไมโครเวฟนะคะทุกคน แล้วโอริโอมันก็พองเว้ย คือพองแบบ คือมันอันใหญ่ขึ้นแบบประมาณสองเท่าของโอริโอธรรมดาได้อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นจริงวะ คือทุกคนอาจจะเคยเห็นแบบมัสเมโล่อะ หลายๆคนคงเคยเอามัสเมโล่เข้าในไมโครเวฟดูนะคะ แล้วมันก็แบบพองอะ คือจากอันเท่าเนี้ย มันพองแบบปุ๊บอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันก็เป็นไปได้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็เลยจะมาลองกับโอริโอดูนะคะว่าโอริโอเนี่ยมันจะเป็นแบบมัสเมโล่หรือเปล่านะคะ อืมเอาโอริโอใส่จานสี่อัน อย่างนี้แล้วเราก็จะไปเข้าไมโครเวฟกันนะ ว่ามันจะพองตัวหรือเปล่านะคะ ไป เดี๋ยวไปเข้าไมโครเวฟกัน โอริโอที่เราจะเอามาเข้าไมโครเวฟกันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะพองไหมนะคะ ก็ใส่เข้าไป อย่างนี้ใช่ปะแล้วเราก็ปิด อย่างนี้ อ่า เอาสักหนึ่งนาทีแล้วกันนะคะ เหมือนเดิมหรือมันจะพองขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน มันไม่พองว่ะ ที่ทำโอริโอมานะ มันไม่พองว่ะทุกคน มันไม่พองอ่ะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือตอนแรกคิดว่าแบบมัสเมโล่กับโอริโอชื่อมันก็คล้ายๆกันใช่ไหม มันก็ต้องพองเหมือนกันใช่ คือมันไม่พองเว้ย life hack ในวันนี้นะคะ ก็ เป็นที่ <laughs> fail fail กันนะคะ คือไอ้ที่เราเลือกมาทำเนี่ย ไม่มีอะไรเป็นจริงเลยเว้ย คือ fail หมดนะคะ แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้มาลุ้นกับกล้วยอีกใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันว่ากล้วยที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันจะเป็นยังไงนะคะ มันจะยืดแบบชืดอย่างนี้นะคะ หรือว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมหรือมันจะเน่านะคะ มาลุ้นกันในวันพรุ่งนี้ดีกว่านะคะ เจอกันวันพรุ่งนี้ค่ะ
Twenty-four hours later.
โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกล้วยกันนะคะ ว่ากล้วยที่เราแช่ไว้หนึ่งคืนเต็มๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง ต้องบอกกันเลยว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะคะ ต้องให้ดูก่อนนะคะ ว่าแบบน้ำมันเต็มมากๆเลยนะคะ ไหนอะยืดไม่ออก ยืดไม่ออกทุกคน เดี๋ยวจะแบบแกะ น่าทุกคนดูเนื้อกล้วยดิ คือดึงไม่ออกอะแต่เนื้อกล้วยมันเละเว้ย เนี่ย แบบมันก็มีกลิ่นของไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะสำหรับกล้วยที่เราแช่ไว้ทั้งหมดหนึ่งคืนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ life hack สี่อย่างที่เราได้คัดเลือกมาลองทดลองทำในคลิปนี้นะคะ ก็อาจจะ fail เยอะมากๆเลยนะคะ ใครชอบคลิป life hack แบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ บ๊ายบาย